เลย เอามานี่ก่อนดิล้างมือก่อนไหม ล้างเอาคราบมันออกก่อนไหมไปจับอย่างอื่นมันก็มันไปหมดเลยมานี่มายืนอยู่ด้านนี้
ไม่ไหว
โอ้โห
โอ้ยมือ
พ่อกิน2 ขวดติดอีกแล้วอ่ะ
ก็มีลูกสองคนไง
โอ้โห3 วันก็หมดแล้วเนี่ยอีกพรุ่งนี้ก็หมดแล้วน่ะ
ใช่ มีลูกสองคน
แต่ในสายถ่ายรูป
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ก็เขาไปกินน้ำไม่ให้ยกกินเหรอ
น้ำมันก็ยกสิ ยกกินจะดูดเป็นแมวไง แมวลิ้นเลียเลียเอาอ่ะ
ไม่ก็ยกพี่
เมีย
ตั้ง
ว
เอา
มันจะบูโซเมียว
ตั้ง โอ้
น้ำนุ่งฉันลอย
ย
ฉันตะนุ่งมันซอยเชงกันลงมันต้อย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 
มันต้องเอาอันนี้ พี่ช่วยจับไปใส่ด้วยนะ เห็นพี่ปะเห็นไหม
โอโต้ใช่ไหม
มันเห็นไหม
260
แล้วก้อนขึ้นไปก่อนจะได้
อันนี้จดไว้นะ 260
โอ๊ยมันเย็นเหรอ
เพราะว่ามันจะตูด แคบตูดกว้างปลายแคบ
ว่าปลายแค่
หน้า6 วา กว้าง
ช่วยกินอะไรกินโค้ก
วา 6 วาแต่ของเขา
พ่อแล้วหนูอ่ะหนูจะกินด้วย
เอาแก้วมา
พอ
แก้ว
บอกมีแปลแม่9 วาแต่แปลหมดอะ
หมดพอดีเลย
ประมาณ8 วา
แต่มันพอดีเลย
ใช่เพราะหนูช่วยพี่กินน้ำ
เอา
แต่ตอนที่เป็นอส3ก็9
ไม่ได้
วาแหละข้างหลังน่ะ ของแม่
แค่นี้ก่อน พอ
พี่ชนแก้วกัน
พี่ชี้
6 วาเท่ากันหมด ข้างหลังแม่ก็
ในวันตก
250 เมตร
ก็มันซูมอ่ะ
หลังมันก็ดีเพราะว่าจากหลังมันอะจะ 200 โลกถึง มันก็เสมอกันนะเพราะตอนที่มันยังไม่ได้
โอ๊ย
ใช้
ซ่าจังเลย